สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่ 8 มีนาคมนะครับ GoldAround ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ราคา gold spot ขึ้นทำ record high แล้วนะครับ 2,165 ดอลลาร์ ขณะที่ทองคำไทยเช้านี้แผ่วลงมาเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเงินบาทได้เริ่มกลับมาแข็งค่าแล้วเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับมาดูมุมมองของคุณหมอกันว่าการขึ้นมาของทองคำรอบนี้มีอะไรให้น่าติดตามมีประเด็นไหนที่น่าสนใจและต้องเกาะติดใกล้ชิดบ้างมีอะไรที่เป็นข้อสังเกตบ้างนะครับรวมถึงทิศทางการลงทุนหลังจากนี้เองเราจะมีการวางแผนกันอย่างไรดีนะครับไปพูดคุยกับทางคุณหมอกฤชรัตน์เลยครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำท่าน
ครับ
MTS Gold แล้วก็เราวิเคราะห์ผ่าน Gold Around ในวันนี้นะครับ
ครับ
ราคาทองคำในวันนี้ก็ยังทำ all time high ต่อเนื่องนะครับ โดยที่เมื่อวานนี้ขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ 2,063 เหรียญ ตอนนี้ทองคำเนี่ยเรียกว่ามาหยุดรอข่าวสำคัญที่จะออกคืนนี้ก็คือ Non-Farm Payroll อันนี้มีส่วนสำคัญมาก
ครับ
หลายครั้งที่ Non-Farm Payroll ออกมาแล้วผิดคาด ต่ำกว่าคาดหรือสูงกว่าคาดก็จะทำให้ราคาค่อนข้างผันผวน และดีดขึ้นได้ทั้งสองทิศทาง
อืม
ดังนั้นในคืนนี้ครับก็เป็นจุดสำคัญทีเดียวที่นักลงทุนคงจะต้องเฝ้าติดตามกันนิดหนึ่งว่า ตัวเลขปัจจุบันเนี่ย Non-Farm อยู่ที่ประมาณ 350K
ครับ
เขาคาดว่าจะปรับตัวลดลง
อือฮึ
เหลือ 158K โดยประมาณ
โอ้โฮครับ
ทีนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวเลขมันลดลงมาเกือบครึ่งเลยนะฮะหรือครึ่งกว่าๆ
อืมๆ ใช่ครับ
ก็หมายความว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าลงนะครับน่าจะอ่อนค่าลง
อืม
แล้วก็ราคาทองคำจะยิ่งดีดขึ้นใหญ่เลย
ครับ
นะครับจะยิ่งดีดขึ้นใหญ่คราวนี้ถ้าจะดีดขึ้นไปถึงไหนก็น่าจะมีโอกาสเห็น 2,200 เหรียญได้
อืม
ในระยะเวลาอันใกล้นะครับ
ครับ
แน่นอนครับช่วงนี้ราคาทองคำดีดขึ้นมาสูงมากแล้ว ดังนั้นในเชิงของการลงทุนเนี่ยก็ยังคงแนะนำให้ใช้ความระมัดระวัง
ครับ
ถ้านักลงทุนมีกำไรอยู่ก็ยังคงแนะนำให้ take profit ไปบางส่วน ถ้าไม่กำไรหรือเพิ่งเข้าก็คงต้องติดตามคืนนี้นิดหนึ่ง
ครับ
โดยทางกลับกันครับ ถ้าตัวเลข non farm payroll ออกมาเนี่ยพลิกความคาดหมาย
อือฮึ
ซึ่งเป็นบ่อยนะครับ non farm payroll นี่เป็นเกือบจะต้องบอกว่าประมาณ
ครับ
8 ครั้งใน 10 ครั้งเนี่ยพลิกความคาดหมาย
อืม
ครับ
ฉะนั้นถ้าเกิดพลิกความคาดหมายสมมุติว่าไปส่งตัวที่ระดับ 300K เหมือนเดิม
อือฮึ
หรือลดแต่ลดไม่มากลดแค่สัก 30-40K เนี่ย 1K ก็คือ 1,000 คน 1K นะครับ
อือฮึ
คือถ้าลดไม่มากเนี่ยทางกลับกันดอลลาร์จะแข็ง
ครับ
ดอลลาร์จะแข็งทองก็จะร่วงเลยครับทีนี้
อืม
ฉะนั้นคืนนี้เนี่ยมีสิทธิ์อย่างยิ่งที่ทั้งขึ้นแรงๆและตกแรงๆจากตัวเลข
อือฮึ
นะครับ ซึ่งต้องใกล้ชิดกันนิดหนึ่งเวลาที่จะประกาศโดยประมาณคือทุ่มครึ่ง ทีนี้ตอนนี้ถ้าวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคก็ต้องบอกว่าจุดทางด้านเทคนิคตอนนี้ราคาทองคำมันมาหยุด
คือ อือฮึ
อยู่ตรงแนวต้าน พอดีเลยสำคัญ เพราะว่าก็ ขึ้นไปหลายทีก็ถูกทุบลงมา
ครับ
ลงไปถึงข้างล่าง 2,155 ก็มีแรงดันกลับ
อือฮึ
ก็เรียกว่าสิ่งที่น่าประหลาดใจณขณะนี้และน่าสนใจก็คือ ทองขึ้นมาเยอะใช่ไหมครับในช่วง
ครับ
7 วัน ทองไทยขึ้นมา 1,500 บาท ทองตลาดโลกขึ้นมา 80 เหรียญ
อือฮึ
แต่ปรากฏว่าแรงขายไม่มีครับ
อืม
แรงขายในที่นี้คือเมืองไทยนะ เมืองไทย
<chuckles> ครับครับ
คือปรากฏว่าคนซื้อไม่ขาย
อืมคนยังคาดหวังว่าจะไปต่อ
ใช่ใช่ใช่หรือมีอยู่สองอย่างก็คือไอ้ที่มีขายหมดแล้ว
อือฮึ <chuckles> ครับ
แล้วก็เลย
เดี๋ยวไม่มีแรงซื้อ
<coughs> แรงซื้อกลับเข้ามาใหม่
อืม
อันนี้น่าสนใจมากในเมืองไทยเนี่ยปรากฏว่าเป็นแรงซื้อนะครับ
อือฮึ
เป็นแรงซื้อไม่ใช่แรงขาย ดังนั้นคืนนี้คงต้องเฝ้าติดตามกันใกล้ชิดนิดนึงครับ
ผม ผมมาสังเกตไอ้ตัว Non Farm หลายครั้งแล้วคุณหมอฮะตัวเลขคาดการณ์เขาจะแบบว่าห่างจากตัวเลขจริงเดือนที่แล้วนี่ประมาณครึ่งต่อครึ่งมาตลอดเวลาเลยนะครับช่วงหลังๆเนี่ย แล้วก็มันก็จะลงมาไม่ถึงตัวเลขคาดการณ์แต่ก็ต่ำกว่าครั้งที่แล้ว
ครับ อืม ครับ
ตัวนี้เองอะครับตลาดมันจะตีความยังไงอะครับ
มัน โดยส่วนใหญ่เนี่ยตลาดเล่นเรื่องนี้เยอะนะครับ
อืม
ก็เลยทำให้บางส่วนเนี่ยเราจะเห็นได้ว่านักลงทุนระดับสถาบันเนี่ย บางทีเขาอาจจะรู้ตัวเลขบางตัวเนี่ยหลุดออกมาก่อน
อาใช่ครับ
แล้วเราจะเห็นหลายครั้งนะครับว่าก่อนที่จะประกาศเนี่ยตัวเลขมันจะเหวี่ยงเวียงอยู่
ครับ
มันจะเหวี่ยงบ้างขึ้นบ้างลงบ้าง แต่ว่าถ้าคนที่รู้วงในจริงๆ ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมีนะ
<chuckles> ครับ
ก็น่าจะไปในทิศทางนั้น
อืม
ไปในทิศทางนั้น
ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นได้อย่างที่สังเกตกันมานะครับ Nonfarm Payroll นี่ผิดเพี้ยนเนี่ย8ใน10ครั้งเลย
ครับอือฮึ
8ใน10ครั้ง แต่ที่น่าระมัดระวังก็คือตัวเลขหลังๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า
ไม่ตรง
ไม่ตรงแต่ฉะนั้นตอนนี้มันก็อาจจะตรงนะครับ
ครับระยะหลัง
เพราะว่าตัวเลขในเดือนกุมภาพันธ์กับมีนาคมสังเกตดูสิครับ ตรงเกือบทุกตัวเลขเลย
อืม อือฮึ
ช่วง 2อาทิตย์มาเนี้ยออกมาเนี่ยตรงตามที่คาดเลย
ครับ
ก็เลยต้องติดตามใกล้ชิดแหละครับ
อือฮึ
แล้วก็สิ่งที่น่าสังเกตก็คือเมื่อคืนตัวเลขจ้างงานภาคเอกชนคือ ADP
อืม ครับ
Non-Farm Payroll ออกมาสูงขึ้น
อือฮึ
ADP ออกมาสูงขึ้น แล้วคำถามก็คือ Non-Farm มันจะเตี้ยลงมาขนาดนี้กว่า 50-60% ได้ยังไง
<chuckles> อืมอืม
ผมก็ยังงงๆว่ามันเล่นข่าวอะไรกันหรือเปล่า หรือเป็นการสับขาหลอกหรือเปล่านะครับฉะนั้น
ครับ อืม
ก็แปลกนะเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ย
ครับ
ภาคเอกชนเนี่ยมันสูงขึ้นนะ
ครับครับครับอือฮึ
ฮะสูงขึ้นตั้งเยอะเหมือนกัน
ครับ
แล้วทำไมอยู่ๆ ภาคทั่วไปมันจะลดลงต้องเกือบจะ 60% ได้ไหม
อืมใช่ครับใช่ครับ
นะฮะ ฉะนั้นก็ คืนนี้ผมว่ามันต้องมีพลิกโผ
ครับสมมุตินะครับคุณหมอสมมุติว่าถ้าเกิดว่าโอเค ตัวเลขมันออกมาเอื้อต่อราคาทองคำกดราคาทองคำจริงๆตัวนี้จะเป็นจุดกลับตัวไหมครับหรือว่าจะเป็นการย่อลงพักตัวเพื่อจะไปต่อครับ
เอื้อต่อราคาทองคำก็ต้องขึ้นต่อสิครับ
ไม่ใช่พูดถึงว่าเอื้อที่จะกดราคาทองคำให้ลงมาคือตัวเลขออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ หมายความว่าตัวเลข
มันจะกลับตัวแล้วยังอะไรอย่างเงี้ยราคาพวกมันมา
ถ้าตัวเลขออกมาไม่ดีมันควรจะต้องพักตัว
พักตัวใช่ไหมพักเพื่อไปต่อ
ควรจะต้องพักตัวเพื่อปรับฐานตรงนี้ก่อนเพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้
อ่าอ่า
RSI เนี่ยในระยะสั้นเนี่ยมันเริ่มเข้า overbought
อืมอือฮึ
แม้เราจะเห็นโมเมนตัมเนี่ยก็เริ่มเข้าโมเมนตัมที่ขึ้นไปแล้วรอเวลาเหวี่ยงลง
ครับ
เส้นค่าเฉลี่ยทั้ง3เส้นเนี่ย ห่างกันเป็นแบบปากอ้าหมดเลย
อะฮะใช่ครับ
เคยได้ยินทฤษฎีปากอ้าไหมฮะ
เคยได้ยินครับ
พอมันอ้ามากๆมันต้องหุบ
ครับต้องหุบอะฮะ
นะฮะต้องหุบก็คือตอนนี้มันทุกตัวอ้าหมดเลยนะฮะอ้ามากด้วย
อือฮึ อือฮึ
นะฮะฉะนั้นถึงได้บอกว่า ตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็การชนงวดนี้มันก็เป็น
อืม
สะสมพลังตรงนี้เยอะ
ครับ
แล้วก็ dollar index ที่ตกลงมาเมื่อคืนเนี่ย ปรากฏว่ามาชนแนวรับสำคัญเหมือนกันนะฮะ
อืม
แนวรับสำคัญของ dollar index อยู่ที่ 102.3 ซึ่งตอนนี้มันจอดอยู่ตรงนี้พอดี
จอแล้วอือฮึอือฮึครับ
ก็เลยต้องตามคืนนี้นิดนึงว่า จะพลิกไม่พลิกซึ่งผมเองลึกๆผมคิดว่ามันมีโอกาสพลิก
ครับ อืมอือฮึอือฮึ
มีโอกาสพลิก
ครับ
นะครับฉะนั้นก็ระมัดระวังความเหวี่ยง นิดหนึ่งตอนนี้ครับ
อือฮึ การขึ้นมารอบนี้ของราคาทองคำทั้ง Gold Spot ทั้งราคาทองคำไทยเองติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับมีข้อสังเกตมีอะไรยังไงบ้างครับว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีมันขึ้นมาได้ขนาดนี้หรือปัจจัยหนุนจริงๆมันเป็น แท้ๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ
คำถามนี้ดีมีข้อสังเกตเยอะทีเดียวครับ
อือฮึ
ข้อสังเกตแรกเนี่ยเห็นไหมครับว่า SPDR ขายหนักมาก
ใช่ครับขายตลอดเลยนะครับ
ขายแต่ไม่ลง
ใช่ครับ
ยิ่งขายยิ่งขึ้นยิ่งขายยิ่งขึ้น
ยิ่งขายถูกถูกครับถูกครับ
เมื่อ2 วันก่อนเนี่ยขายมา4 ตันขึ้น20 เหรียญนะ
ใช่ครับผมก็ยังงงเลยนะครับว่าทำไม SPDR ถึงขายเยอะจัง
เกิดอะไรขึ้น ใช่แต่ไม่ลง
ครับ
อันที่หนึ่งแสดงว่ามีมือที่มองไม่เห็นเข้าซื้อ
<laughs> ครับ
ซึ่งแข็งแรงกว่ามือที่ขายที่เราเห็น
อืม
อันที่สองสังเกตไหมครับว่าตอนขึ้นเมื่อ7 วันก่อนเนี่ย dollar index ไม่ลงครับ
ใช่ครับ
ธรรมดาทองขึ้น dollar index ต้องร่วงถูกไหม
ต้องลงอืมใช่ครับ
ปรากฏว่า dollar index ไม่ร่วงนะครับอยู่ที่ 103.8 ตอนที่ขึ้นมาเนี่ย60
อือฮึ
เหรียญ
อืม
แล้วขึ้นมา 2-3 วัน dollar index ก็ไม่ร่วงเพิ่งมาร่วงเมื่อคืน2 วันนี้เอง
ใช่ครับเมื่อคืนน่ะร่วงแรงเลยครับคุณหมอเมื่อคืนร่วงแรง
ร่วงแรงแต่ทองขึ้นได้ไม่มากขึ้นแค่ประมาณ6
อาใช่
เหรียญ
อือฮึ
นั่นแสดงว่าบางอย่างเนี่ยมันมารับข่าวกันแล้ว
อาอันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยเปล่าครับที่ทำให้ราคาทองคำไทยพุ่งแรง
แล้วก็ เหตุผลทองไทยพุ่งแรงมันเป็นประเด็นเดียวก็คือ บาทอ่อน
บาทอืม
บาทอ่อน แล้วจำกันได้ไหมครับบาทเนี่ยต้นปีอยู่34.25
อือฮึ
บาท
อืม
คราวนี้ถามว่าต้นปีเนี่ยทำไมมกรามันถึงอ่อนขนาดนี้
ครับ
ก็เพราะว่ามกราตัวเลขที่ออกมาเนี่ย GDP ออกมาต่ำกว่าที่คาด
อืมๆๆ
GDP ของปีที่แล้วทั้งปีออกมาเหลือ 1.8 เหลือ 2 ภาครัฐบาลกับภาคเอกชนตัวเลขไม่เหมือนกันอีก
ครับ ครับอือฮึ
นะครับอันที่สอง
อือฮึ
ข่าวที่บอกว่าจะออก digital money โปรยเงินนะฮะ
อืม ครับ Digital Wallet
มันก็เข้ามาในเดือนมกราเยอะ
อืมๆๆ
นะครับรัฐบาลก็เลยมาแตะเบรกในช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ใช่ครับ
แต่ไม่ทันเพราะว่ามันสไลด์ออกมาหมด
<chuckles> ครับครับ
อันที่สามก็คือ เราจะเห็นได้ว่า ภาคท่องเที่ยวที่คาดหวังกันมากว่าจะดีอ่ะ
อืม ครับ
ปีที่แล้วคาดว่าจะดีมันกลับปลายปีแผ่วทั้งที่ปลายปีมันน่าจะแรง
อืม ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่าจีนไม่มา
อือฮึ อืมๆ
พอจีนไม่มามันแผ่วบาทมันก็เลยอ่อนเพราะบาทอ่อนเนี่ยบาทอ่อนมา150 สตางค์
ครับ
ต้องบอกอ่านเป็นสตางค์เพราะอะไรรู้ไหมครับ
ครับ
1 สตางค์ทำให้ทองไทยขึ้นประมาณ8 บาท
อืมครับผมอือฮึ
150 สตางค์ทองไทยต้องขึ้นเท่าไหร่ครับ8 1 8 8 5 40 1,200 บาทต่อบาท
อือฮึก็โอเคเลยนะครับ
โดยที่ราคาทองตลาดโลกนิ่งๆเลยนะ
อืมๆๆ
นิ่งๆดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วงมกราจนถึง 26 กุมภาพันธ์
ครับ
ทองไทยบวก ประมาณ 3% ครึ่ง
ครับ
ทองตลาดโลกติดลบ 1% ครึ่ง
อืม อือฮึ
ตอน27 กุมภาพันธ์นะ
ครับ
เพิ่งมาจะวิ่งกันเนี่ยในช่วง28 29แล้วก็1 2 3เนี่ยวิ่งกันมา7วันทำการเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็เพิ่งมาวิ่งตอนนี้
อืม
นะครับซึ่งตอนนี้ที่วิ่งเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองไทยวิ่งน้อยกว่าดอลลาร์
ครับ
ดอลลาร์เริ่มแซงนะเริ่มไม่แซงอ่ะแต่ว่าเริ่มตีประกบมาแล้ว
ครับ
ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าในช่วง7วันมานี้บาทเริ่มแข็งแข็งแข็ง ทั้งที่ดอลลาร์ยังไม่ได้อ่อนเลย
อืม ไม่อะใช่ครับ
แต่บาทแข็ง
อือฮึอือฮึ
แต่นี้ก็เป็นเรื่องที่น่าจับตาอย่างที่ถามมา
อือฮึ
ดังนั้นก็เลยบอกว่า โดยภาพลึกๆแล้วเนี่ยเรากลับมามอง dollar index กันอีกครั้งหนึ่งทราบหรือไม่ว่า dollar index ตอนนี้เข้าสู่แนวโน้มขาลงในระยะสั้นและกลางแล้ว
ครับ
สั้นและกลางเข้าลงแล้วนะเพราะอะไร เพราะ dollar index เพิ่งจะหลุด เส้นค่าเฉลี่ยทุกเส้นเนี่ย ที่ระดับ 103.4
อือฮึ อือฮึ
เพิ่งจะหลุดเมื่อ2วันมานี้เอง
ครับ
นั่นหมายความว่าอะไรฮะ หมายความว่าถ้ามันหลุด 102 ในคืนนี้เนี่ย
ครับ
ดอลลาร์จะเข้าสู่ทิศทางขาลงอย่างสมบูรณ์ ซึ่งเราเคยคาดกันอยู่แล้วว่าดอลลาร์เนี่ยมันน่าจะลงปลายปีถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะลดดอกเบี้ย
ใช่ครับ แต่มันมาเร็วกว่าที่คาด
แต่ตอนนี้ข่าวอะไรต่างๆยังไม่มีอะไรมันทำท่าจะ
จะลงมาแล้ว
ออกอาการหรือว่าจะหลอกสับขาหลอกหรืออะไรก็ไม่รู้
อืม <chuckles> ครับครับ
และรวมทั้งอีก3 เดือน 4 เดือนข้างหน้า
อืม
เขาจะต้องหาตัวแทนที่จะเข้าไปชิงตำแหน่งพรรคประธานาธิบดีแล้ว
อื มๆๆ
นะรีพับลิกันก็คงได้ทรัมป์มาแล้ว
ครับ
คงจะนะโอกาสที่จะได้ทรัมป์เนี่ยสูงมาก
ครับอือฮึ
แต่ฉะนั้นพอจะเข้ายุคหาเสียงจะเกิดอะไรขึ้นครับนโยบายโปรยเงินเนี่ยฮะ
ต้องมานะ
อย่าว่าแต่ไทยเลยครับอเมริกาเนี่ยตัวแม่เลยครับ
<chuckles> ครับ <chuckles> ครับครับ
ตัวแม่เลยและทรัมป์เนี่ยตัวพ่อเลย
อืมอือฮึ
เพราะทรัมป์เนี่ยนโยบายโปรยเงินเนี่ย ไม่โปรยแล้วคุณจะได้ไงอ่ะ
ใช่ครับอือฮึ
ใช่ไหมครับ
อือฮึ
ฉะนั้นถ้านโยบายโปรยเงินจะเกิดอะไรขึ้นครับดอลลาร์อ่อนครับ
อืมๆ
มันก็เลยสองเด้งไงการเมืองเข้ามาดัน
ครับ
แล้วก็เฟดลดดอกเบี้ย
อืม สถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นอย่างนี้แม่ทองสุกประเมินเอาระยะสั้นก่อนเลยประเมินยังไงดีครับในช่วง1-2วีกเนี่ยว่าทิศทางทั้งทองไทย Gold Spot มันน่าจะไปยังไงครับ
อันที่หนึ่งก่อน
อือฮึ
เราต้องเข้าใจกันว่าภาพหลักเป็นขาขึ้น
ครับ
ภาพหลักทั้งทองไทยทองนอกตอนนี้ชัดเจนไม่มีใครเถียงเป็นขาขึ้น
อือฮึ
คราวนี้ พอคุณอนุสรณ์ถามว่าระยะ 1-2 วิเป็นยังไงก็ตอบว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วนะ
อืม ใช่
อย่างที่เมื่อกี้นะ บอกว่ามันเป็น RSI ชนเป็น
อา Overbought
เวฟเรื่อง
อือฮึ
ปากโอ้งปากอ้าแล้วก็เริ่มถ่างกันเยอะขึ้นมันต้องปิดแกปบางแกปลงมาบ้าง
ครับ อืม ครับ
ดังนั้นผมยังเชื่อว่าในอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ ควรจะต้องมีการปรับฐานลง
อืม
แต่ลงไม่ลึกนะฮะ
อือฮึ
ลงแต่ลงไม่น่าจะลึกแต่จะเหวี่ยงให้ตกใจ
ครับ
อันนี้เป็นจังหวะที่จะเข้าซื้อได้ดี
อืม
ผมยังเชื่อว่าอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ต้องเห็น
อือฮึ
ฮะเพราะว่ามันจะขึ้นไปตลอดเนี่ยคงไม่ได้
2,100หลุดไหมครับ
2,100 ผมว่าน่าจะเป็นแนวรับที่ดีในระยะกลาง
ครับ
จึงคิดว่าไม่น่าจะหลุดถ้าจะหลุดก็หลุดแวบๆ
อืมก็คืออาจจะไปแค่ไส้อย่างเดียว
เพราะ 2,100 เนี่ย ผมว่าเป็นจุดที่ทุกคนวาง stop loss ไว้เยอะ
ใช่ครับ
นะถ้าหลุดเนี่ย มันจะต้องมีคนตั้งใจทำ
<chuckles> ครับ อือฮึ
รู้จักคนตั้งใจทำไหม
<chuckles> ใช่ๆเข้าใจครับ
คือ มือที่มองไม่เห็นรู้ว่า stop loss อยู่ตรงนี้ก็ทุบแม่งลงไปเลย
หรือที่มองไม่เห็น อยู่ตรงไหนอืมอืม อืม
ทุบเลยทุบแล้วก็
อืม
เราเห็นแบบนี้บ่อยนะเพราะว่า
เป็น liquidity gap ใช่ไหมครับหมอ
อะไร <coughs> แล้วคนตั้งใจทำก็คือทุบให้ตกใจแล้วผมก็ไปรอรับข้างล่าง
ครับ อืม
เหตุเกิดเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองทุบหลุด 2,000
ครับครับ อือฮึอือฮึ
ทุบเลยหลุด 2,000 แล้วไปรับที่ 1,990
ครับ
เสร็จแล้วก็ชากลับเลยเพราะว่าตอนนี้อย่าลืมนะครับในตลาดการลงทุนทองคำมากกว่า 80% น่าจะเป็น robot
อืมครับ
น่าจะเป็น robot
อือฮึ
น่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งเราจะเห็นการเหวี่ยงแบบนี้โดยตลอดทั้ง robot และ
อือฮึ อืม
AI เนี่ยเข้ามา
อือฮึ
เยอะมาก
อือฮึอือฮึ
ในทุกตลาด
ครับ
ทองคำก็เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นทองคำเนี่ยจึงเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนมากณขณะนี้และตลอดไปเพราะว่ามันจะเหวี่ยงครับ
อืม อืม <chuckles> ครับ
คุณสอนดูดิมันเหวี่ยงมากขึ้นเรื่อยๆถูกปะ
อือฮึ
มันไม่มีเหวี่ยงน้อยลงนะมันเหวี่ยงเรื่อยๆเพียงแต่จะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวา2 อาทิตย์2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย8 สัปดาห์เนี่ย มันก็ไม่ใช่ไม่เหวี่ยงนะมันเหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงแต่มันไปไม่ไกล
อืม เหวี่ยงครับอืม อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวเหวี่ยงขึ้น 2,040 เหวี่ยงลงมา 2,010 เหวี่ยงขึ้นไปใหม่ 2,040 เหวี่ยงลงมาใหม่มันเปลี่ยนอย่างนี้ตั้ง10
ครับ
ที่อ่ะ
อืมเข้าใจครับ
โอ้โห น่าดูฉะนั้นมันมีโอกาส
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเองกลยุทธ์การวางแผนก็ต้องเปลี่ยนปรับเปลี่ยนด้วยถูกไหมครับ
กลยุทธ์เนี่ยผมว่าตอนนี้ จับกำไรได้จับขึ้นมาก่อน
<chuckles> ครับอืม
นะแต่ว่าอาจจะไม่ต้องหมดก็ได้นะ
ครับๆก็แบ่งบางส่วน
อย่างน้อยที่สุด ถ้ามันไปต่อก็วิ่งเข้าตามซื้อได้
ครับอืมๆ
นะแต่ผมว่าตอนนี้ถ้าวิ่ง วิ่ง4 คูณ 100เนี่ยนะ
อืม
ตอนนี้มันไม้สุดท้ายแล้วนะ
ครับ อือฮึ
แต่ไม่ใช่เวฟสุดท้ายนะ
ครับ
ต้องเข้าใจหลักก่อนนะ
ครับ
คือไม้สุดท้ายที่มันโมเมนตัมเนี่ย เราดู MACD ดิ
ครับ
มันแรงที่จะเหวี่ยงขึ้นมันเริ่มแผ่วแล้ว
เริ่มแผ่วแล้ว ครับ
มันเริ่มไม่มีแรงเตะ
อืม เข้าใจครับ
มันก็จะน้อยลงดังนั้น เหวี่ยงขึ้นเนี่ยอาจจะได้อีกสัก10-20แต่เหวี่ยงลงกับข้างล่างมี50เหรียญ
อืม ถึง 2,200 ไหมครับด้านบน
มีผมว่ายังอ่ะ
ยังใช่ไหมครับรอบนี้
มันเร็วไป
<chuckles> ครับ
มันเร็วไป 2,200 ก็เดี๋ยวขึ้นไปก็ต้อง
อืม
เจอแรงที่มองไม่เห็นเดี๋ยวก็ทุบมาอีก
<chuckles> ครับอืม แต่คนมองกัน 2175 2180 แล้วนะครับกรอบรอบนี้
ใช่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 อันนั้นก็คืออาจจะเห็นคืนนี้ไง
ครับ อือฮึอืม
อาจจะเห็นคืนนี้ไม่เถียงเพราะว่ามันจะเหวี่ยงไงฮะแต่ก็ต้องเล่น
ครับ
roller coaster ให้ดีเหวี่ยงกันว่ากันไป
<chuckles> ครับผม ครับ ทองไทยล่ะครับคุณหมอทองไทยให้กรอบยังไงดีครับ
ทองไทยช่วงเนี้ยมันจะแข็งเพราะว่าบาทมันจะ แข็ง
อืม
หมายความว่าแข็งในที่นี้คือขึ้นตามแต่ขึ้นไม่เยอะ
ขึ้นไม่เยอะ อือฮึ
ดังนั้นถ้าคนเล่นนะ
อืม
แนะนำให้เล่นทางรูปของดอลลาร์มันน่าจะเหวี่ยงได้เยอะกว่า
อาครับผม
ดังนั้นทองไทยก็ยังขึ้นครับแต่ว่าอาจจะไปตันแถว
อืม
36,500 อย่างเงี้ยน่าจะตัน
ครับอย่างงี้ตอนช่วง
ครับ
Gold Spot ย่อมาสมมุตินะ ถ้าย่อมาสัก 2,100 เนี่ยก็จะเป็นจังหวะเข้าเก็บของทองไทยเหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อือฮึ ตรงนั้นสัก 36,000 เห็นไหมครับคุณหมอครับ
ผมว่า มันมีโอกาสหลุดนะถ้ามันเหวี่ยงกันเยอะๆอย่างนั้นนะ
อืมอือฮึ
แต่หลุดให้รับนะไม่ใช่หลุดให้หนี
<chuckles> ครับหลุดให้รับ
เออแต่ตอนนี้ขึ้นให้ขายก่อนนะ
อือฮึ
มันก็อาจจะกลยุทธ์กลับกันหน่อย
คุณหมอมองเป้าทองไทยเท่าไหร่ได้ครับ 38,000 40,000
คือ 38,000 เนี่ยเห็นแน่แต่ว่าน่าจะอีกสัก
เห็นแน่ใช่ไหม
2-3 เดือนครับ
เป้าใหญ่ครับ 40,000 เห็นไหม
เป้าใหญ่ 40,000 มีโอกาสแต่ชัวร์ๆก็ต้องปีหน้า
ปีหน้าเนาะ อือฮึ ก็ต้องรอดูปัจจัยครึ่งปีหลังด้วยนะครับ ทั้งเลือกตั้งเอง ทั้ง นโยบายเฟดเองถูกไหมฮะ
โอ้ยเลือกตั้งสหรัฐเนี่ยมันต้องมาแน่นอน
อืม
มาแน่นอนคือดอลลาร์ต้องอ่อน
ครับ อือฮึ ได้ครับ
นะฮะ
งั้นเดี๋ยวคืนนี้รอดู Nonfarm ก่อนแล้วกันว่าจะออกมาเป็นยังไงนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
โชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับ Gold Around ในวันนี้ คุณหมอได้บอกแล้วครับ ราคาทองคำปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงมากนะครับ ต้องเฝ้าระวังเรื่องของการพักฐานในรอบนี้ คืนนี้ตัวเลข Nonfarm Payroll อาจจะเป็นจุดสำคัญได้นะครับที่อาจจะลงมาพักฐานแต่คุณหมอก็ยังมองว่าไม่น่าจะลงลึกกว่า 2,001 นะครับแต่เป้าหมายไกลๆเนี่ย 2,200 ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงทีเดียวขณะที่ราคาทองคำไทยช่วงนี้เองเงินบาทกลับมาแข็งค่านะครับหากราคา gold spot จะร่วงลงอาจจะทำให้ร่วงลงไม่ลึกมากก็ได้นะครับก็ต้องรอดูว่าถ้าลงไปถึง 2,001 ราคาทองไทยลงมาแถว 36,000 หรือว่า 35,000 กว่าๆเป็นจุดเข้าซื้อสะสมเลยนะครับตรงจุดนั้นก็ต้องจับตากันให้ดีๆละกันและนี่ก็คือข้อมูลที่ GoAround หยิบยกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับตอนนี้ยอด Subscribe ของเราก็ได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีแรงหนุนและก็แรงให้กำลังใจกับทีมงานมาต่อเนื่องนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ